My ultimate is ready.
Over here.
เฮ้ยมันซ้อนกันสองตัวเลยเหรอ โอ้ my god <laughs> โอเคโอเคขออีกทีหนึ่งครับ
My ultimate is ready.
Over here.
โควต้ากี่รอบแล้วพี่สามรอบใช่ปะ
ใครวะมันเป็นบีดหรือบิมวะ
โยรุโยรุโยรุพี่เชื่อผม
โยเสียงโยรุเหรอ
โยรุโยรุ
โอ้โหแล้วพี่ไม่ได้เล่นโยรุบ่อยด้วย
โยรุ โยรุเศษแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกเสียงเอ๊ะตอนแรกคืออะไรวะ
เออมันมีแออีกอันหนึ่งอะไออติโอ not ready นั่นคือเศษใช่ไหมไออะไร not ready not ready อะ
เออเอออ่ะอันนั้นอะเศษแล้วก็โอเวอร์เฮียคือโยรุแต่ไอ้เอ๊ะเนี่ย
แล้วไอแออะ แอนกสกายเหรอ แออะไรวะ ใส่หน้ากากอยู่เหรอมีไวเปอร์ใส่หน้ากาก
ไวเปอร์เหรอเออ ไวเปอร์เสกโยรุ เป็นคำตอบของผม
ไม่ชัวร์ตรงโยรุแต่ว่าถ้าปั้นมั่นใจเพราะปั้นเล่นบ่อยกว่าก็น่าจะโยรุก็ แล้วแอคือใบแค่ใส่หน้ากากใช่ไหมคือมันกำลังใส่หน้ากากอยู่เหรอครับ มันทำเสียงอะไรวะแอ โอเคก็ผมตอบเหมือนป้าครับไวเปอร์เซดแล้วก็โยรุครับ เอาว่ะป้าของจริงว่ะเออพอบอกหน้ากากก็นึกถึงแค่ตัวเดียวเพราะว่าโยรุก็ตอบไปแล้ว ก็ไม่น่าเหลือละ
I've got your trail.
โอเมนกับสกายเหรอ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่งครับ
I've got your trail.
เสียงเข้มยังวะของผู้ชาย อืม
เสียงสกายนี่ชัดมากเพราะว่าเหมือนจะเพิ่
สกายอะชัด อืม
มไปประมาณ10 เดซิเบลเลยมั้งแล้วเสียงตัวอื่นเนี่ยลด ผมคิดว่านะ เสียงสกายนี่คือแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เสียงโอเมนเสียงเออเออเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันดูเป็นผู้ชายที่แบบ มันพูดสำเนียงแปลกๆอ่ะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็น KO
เอาไงดีวะ KO นี่
play safe ได้นะพี่
KO นี่คือผมไม่เคยฟังเสียงของ KO เลยเว้ยแบบว่าผมไม่เคยแบบสนใจเรื่องเสียงผมก็เลยไม่รู้ว่า KO มันพูดเสียงยังไงอ่ะ ผมเอาเป็นโอเมนสกายบีดละกัน เฮ้ย
วีดเหรอ
โอ้โห
โอ้
เพราะผมไม่ชัวร์ว่า KO เสียงยังไง
We are strong because we are together.
Reach, you're practically dancing. You ready to go, Lindo?
Don't forget that.
ง่ายมากเลน่าโซวาเลส ผมว่าใช่
ไหวมากที่ได้ยินเมื่อกี้ก็มีเรน่าโซวาแหละแต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งก็ เออเลส ครับคำตอบเหมือนกันรอบนี้มันมาค่อนข้างเยอะอะมันแบบประโยคมันค่อนข้างยาวก็เลยฟังได้ว่าทีละตัวเลย
แน่อันนี้ไม่ยาก
สุดยอดง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
Alarm bot out.
เออเลสเคโอเหรอมีตัวอะไรอีกอะ
ขอใหม่ขอใหม่
ขออีกทีหน่อยครับ
Alarm bot out.
อ่า ผมได้ละผมได้ละ
ฟังอีกตัวหนึ่งไม่ออกว่ะ เออ ผมตอบก่อนแล้วกันแล้วก็มีเสียงหนึ่งแปลกๆที่ผมไม่ค่อยได้ยินก็เลยคิดว่าน่าเป็นเสียงของ KO หรือเปล่า แล้วก็ เออาราบอทเอานั่นก็น่าจะเป็นเลส แต่ว่าอีกเสียงหนึ่งผมไม่มั่นใจอ่ะเสียงใครอ่ะฟังไม่ค่อยออกเลย เอาผมเดาแล้วกัน เป็น KO เลส เอ่อ ไวเปอร์แล้วกันผมไม่รู้อ่ะ
ของผม ขอทายเป็นไวเปอร์ KO แล้วก็คิวจอย 100%
เอออาราบอทนี่หว่าถ่ายเลสทำไมวะ
ผมนั่งยิ้มอยู่ตอนพี่บอกว่าคิวอาราบอดเอาเป็นของเลส
เออผม คือผม เออไอ คือพี่อะจำผิดว่า Alarm Bot อะเป็นของบูมบอทเลสเว้ยแต่ว่าของเลสว่าต้องชื่อบูมบอทดิวะเออ Alarm Bot เออคิวจอยครับตัวที ไปถ่ายเลสได้ไงวะโอ้โห
เออ ผมนั่งยิ้มอยู่ตอนพี่บอกอาราบอดเป็นเลส
เวลา เวลา คือเวลาแข่งก็เรียกเจมตลอดนะว่าเฮ้ย Alarm Bot ให้พี่หน่อย Alarm Bot ให้พี่หน่อยแต่ว่า จำผิดเฉย